เดี๋ยวนะมึงเห็นนกกันแล้วแต่นกยังไม่เห็นตัวเองเลยเฮีย
แป๊บรอก่อน ลุงลุงเต้นโคตรเก่งเลยลุงเฮ้ยไมเคิลแจ็คสัน ไมเคิลแจ็คสัน
ไอ้เฮียอาตอลิสตัวอย่างดำอ่ะ
มึงเห็นอัศมึงกูมึงไม่เห็นกูหรอกไอสัตว์กูร้องหนได้
เฮ้ย โอเคเดี๋ยวพี่ปืนอยู่ไหนจะได้จะได้ทำเหมือนโกปกติ
ข้างบนข้างบนกูอยู่ข้างบน
ข้างบน ข้างบนไอ้ดำเนียมเลยสัส
ไม่เห็นนี่กูเยอะ
ไอ้เฮียดำอยู่ไหนที่ไหน
อ่ะกูกูกูเดินมาตรงสไลด์ก็ได้
ข้างบนรถข้างบนรถ
ไหนวะโอ้ย
ไม่เห็นเหรอนี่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 
อัศวินการ
แม่งมืดมองไม่เห็น
พี่ปืนโดดลงมาเถอะ
แม่งมืดยิ่ง
มาที่มีไฟเถอะ
What อ๋อ
เออเอออย่างน้อยก็มองเห็นอยู่
แย่จังไอ้เหี้ยเอ้ยรถเราติดอ่ะ ทำไงดีอ่ะ
เอาไงอ่ะ เดินเนี่ยสัตว์ขาก็มี
ไม่รู้
เชี่ยเลยเนี่ย
ไอ้ห่วยเลย
ไม่น่าพามันมาเลยเว้ยไม่น่าเก็บข้างทางมาเลยลิงนี่
ผมแดก ผมแดกว่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งภาระพวกกู
แล้ว
เราน่าจะต้องไปขอความช่วยเหลือจากคนข้างในตรงนู้นนะน่าจะมีใครอยู่ไปทุกคนไปเราต้องต้องไปมา ขั้นแรกเลยเราต้องให้ศิลปินนำเว้ยเขามีความกล้าอยู่ในหัวใจ
การร้องเพลงเดินร้องเพลงนำเดินร้องเพลงนำ
ไปเลยศิลปินไปเลย
มีนะ
สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยวอติเนชั่นไอ้เหี้ยกันวอติเนชั่นวอติเนชั่นกัน
นะครับ เฮ้ย
มันอาจจะมีคนอยู่ไหม
วอติเนชั่น
เฮ้ย ตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครวะ
วอติเนชั่นวอติ
เปิด what the
อาจจะมี
เนชั่น
fuck
คนอยู่ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาผิดคิว G-Man มาผิดคิว
ไม่เนี่ยโล
เราต้องไปหาของมาเปิดที่นี่มั้งน่าจะเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยดาราเดินตามมาไวๆดิ
โอ้
ไม่
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้ย
โทษที
เอ้ย อัศวินนางงเล่นเลยนะ อันนี้อะไร
อัศวินไหนไม่สอนอัศวิน
โอ้ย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 เหี้ยระวังจะเดินลงน้ำ
เฮ้ยเนี่ยโคบาไอ้สัตว์โค
จริงเหรอ
อ้าว
บา
โอ้ย
โอ้ยตีโดนเพื่อนไอ้สัตว์
เอาเหรอ อัศวิน
สวัสดี
อะไร
นำแล้ว
ครับมีใครอยู่ไหมครับขนม
ในนี้มีอะไรอ่ะ
ไปอยู่ไหม
กัน
ฮัลโหล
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 ฮัลโหลอัศวินผู้นี้ต้องการต้องการของแดก
ฮัลโหล
มีกล้วยไหมครับเจ๊บเจ๊บเจ๊บ
ไม่มีไม่มี
โอ้กูอยากเอามึงไปปล่อยข้างทางเหลือเกิน
เจ้าของครับ
ไอ้เหี้ยเมนใครอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเลย
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เอา
เอาโควากูหาย
สวยแล้ว
โควาหลุด
เอาเร็วเป็นอะไร
หน้าเลือดชิบหายเลยคุณปักหันมานี่ดิคุณปักคุณปักหันมานี่
แล้วแล้วแล้วหัวหัวเป็นพาร์ท พี เอ็น จี
หน้า
หัวไม่เป็น
เลือดชิบหายเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น อะไรอ่ะ
อะไร เอ๊ะ
เออเออ
เอ๊ะอะไร เอ๊ะเอ๊ะกูกับลิงมองหน้ากันแล้วเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
เสียงอะไรวะ เสียงเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันปล่อยแก๊สพิษ
ไม่รู้
แอดผิด
แย่
แย่แล้วอ่ะ
We have about hero we have
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย
วิว มาแต่ละคนไม่เสียมึง
เออเออ
โอ้โอ้
โอ้ย
เออ
เกิดอะไรขึ้น
อุ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ย
ย
อะไร
ศิลปินเก่งมาก
เฮ้ย
เอ้ย
ใครเนี่ย
นี่อะไร
เอ้ย
ไอ้นั่นใครอ่ะ
โอ้ย
เอ้ย
ใครครับ
ตัวเหี้ยไม่รู้ครับพี่พี่
มันน่าจะเกิดเหตุการณ์นี่น่าจะเข้าสู่ความทรงจำของคนอื่นตามทฤษฎีแล้วกูไม่ต้องพูดมึงเป็นคนพูดไอ้ลิก มึง
อ่ะ
มึงไม่หัดฉลาดไอ้สัตว์เย็ดแม่ไอ้กูต้องพูด
โง่ทำตัวโง่
แล้วกูไม่เกี่ยวให้พวกมึงหากันเอาเองเกี่ยวอะไรกับกู
ลิงทำอะไรวะ
เราต้องเราต้องออกจากความเป็นจริง
ไอ้เอาไป
ว้า
ไม่น่าได้ออกจากความเป็นจริงแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยทุกอย่างมืดไปหมดเลย
เฮ้ยบางอ่านมาเฮ้ยพร้อมกันไอ้กล้ามากนะ
โอ้มืดจริงกูยังกูยังไม่เห็นเฮียอะไรเลยกูยังเห็นเป็นหน้าตัวจีโหลดอยู่เลยเฮีย
เฮ้ยจริง
เอ้ยทำไมกูเข้ามาคนเดียว โอ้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  คุณโอ้โอ้เบียดเบียดโอเค
บาบูนบาบูน
อย่าเพิ่งไปก่อนรอ นี่มันเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเรามาติดอยู่ในลิฟต์แล้วก็ปัญญาอ่อน
ลิฟต์เหรอวะมองไงเป็นลิฟต์วะไม่เหมือนลิฟต์เลย
ไม่ เหมือนลิฟต์
เฮ้ย
มันคือลิฟต์อย่าที่
ไม่เหมือนมันไม่ใช่ลิฟต์ <coughs> มันคือ กล่อง
โอ้ยไอสัตว์อย่าร้องเพลงที่กูบอกนะยิ้มกูต่อยมึงนะ
มันคือลิฟต์กันเห็นไหม กูบอกแล้วมันคือลิฟต์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันไม่ใช่ลิฟต์
ไอ้ลิงเหี้ยมึงทำอะไรมึงตก
หรือเปล่าวะ
ลิฟต์
แล้วลิงตกเหรอ
เฮ้ยไม่ได้ทำครับพี
ในในสมัยกูมันไม่มีลิฟต์เข้าใจปะอัศวินหน้าโง่
่ผมไม่ได้ทำครับ
พี เอ็นจี
ใจ
สมัยกูมัน
ทำอะไร
สายลิฟต์ก็คือลิฟต์ไอ้ควาย
ไม่มีลิฟต์
ไอ้ไอ้พีเอ็นจีทำอะไรแล้วแล้วแล้ว
แต่สมัยกูไม่มีลิฟต์
พี เอ็น จี ทำอะไรนะ
เป็นภาพ พี เอ็น จี โง่ๆเลย
แล้วตอนหันมาน่ากลัวมากเลยเราหันมาดู อุ้ย โย่แมนฮัลโหล
อุ้ย
อะไร
what's up
นี่นี่มัน
เปิดแม่งเลย ไอ้เหี้ยได้ถือจิ๊กซอว์
ไม่ หรือว่าจิ๊กซอว์วะ
ไม่มีล็อกไอ้เหี้ย
เราโดนลักพาตัว ไม่ โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
What is this
โอ้ย
เอเว่น
ประตูเปิดยังไม่เปิดไม่ได้ ต้องฟังก่อนฟังผู้ประกาศข่าวก่อน ฮัลโหลครับ
รีบพูดสักทีวะธุรกิจ
พายุเข้าไอ้เหี้ย
แปลแปลกันแปลแปลแปลซับแปล
ไม่มีซับไม่มีซับ
เอาชิบหายแล้ว
แปลมั่วแปลมั่วแปลมั่ว
อ่าพวกควยไอ้สัตว์พวกมึงอ่ะถูกกูว่าพาตัวมาเล่นเกมรู้ไหมเกมอะไรไอ้สัตว์เอปูดเลเจนด์เวอร์ชันป่าเถื่อนเข้าใจไหม
อ๋อนี่เขาจะจับตามไปที่ตูด เกมอะไรครับ อุ้ย
วะ
ไอ้เหี้ยชินี่ชินี่
จะขัดอย่าขัดกันให้มันพักต่อเร็ว
ไอ้สัตว์จะว่า
อ่ะ อ่ะ
อ่านี่ประตูมึงเปิดให้กูแล้ว
ไม่ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วหมดหมดหมดโอกาส
ไอ้ยี่เลอะไอ้แก่
หมดเอ้า
แก่แม่งเฮ้ย
เฮ้ยยา
เฮีย
ฟาด
ไฟฉาย
ฟาดฟาด
จริงเหรอเ
เป็ด
ว่า
ฮ้ยไฟฉายอุ้ย
อาบน้ำ คลอง
เฮ้ย
ทุกคน
โอ้ยยัดแค่
แบบนะ
เออ
รู้สึกแปลก
เฮ้ยไอสัตว์ดูแกนมาสตาร์ดดิ
ว้าว
เฮีย
เดี๋ยวดมให้
พวกเราเป็นชาวยิวเหรอทำไมพวกเรา
โอ้อ้าวอ้าว
เฮ้ยอะไร
เรายาวไปหมดเลยไอ้อัศวินหน้าโง่
คุณทำอะไรผิดวะ
ได้อะไรไม่รู้เรื่องนะมึงเนี่ย
อะไรที่นี่น่าจะเป็นปริศนาให้เราขังแล้วเราน่าจะโดนซอลักพา
ๆเอาไปละไอ้หยิบไปละ
โอ้โอ้
ตัว
โอ้ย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 
โอ้
เอา
เอาเอาเอานบนบตาย
เอา
ทำไมนบตายอ่ะ
ทำไมไอ้แก่ตายอ่ะ
เออ
อะไรเนี่ย
อยู่ไหนอะ
เกิดอะไรขึ้น
ไอ้เหี้ยไอ้คนขายไตมึงทำอะไรของกูเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
อะไรวะ โอ้ shit
เออ
โอ้
เอาทำ
โอ้
เอาไอ้ไอ้ขายตายมาทางนั้นไอ้ขายตาย
อู้
แม่งจะตายกันแล้วทั้งคู่อะ ดูเหมือนว่าเราต้องใช้การกุญแจแล้วออกจากที่นี่นะโอเคอ่ะเรียบร้อย
โซเดียจะตาย
<laughs> ไม่น่าพูดเลยสมปอนปากไม่ละไอ้เปรต <laughs> กูไปดีกว่าอย่ามาอย่ามากลับกลับ
ไอ้เหี้ยกูตกนรก
โอ้ยเฮียอะไรเนี่ยเฮียเนี่ย
กูตกกูตกนรก
มันมัน
โอ้ยลิงตกนรก
มันเป็นไงวะอยากรู้อะ
เอาเอากูเปิดไปละ
เอ้ยออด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 รอดดิ
โอ้ยที่นี่ที่ไหนวะเอา
นะ
ที่บ้าน
อ๋อโอ้ยอ๋อ
นรกไง
อยู่
รู้แล้วมันเป็นอะไร
เวท สวิตสวิตสามสวิตสองมันมีทั้งหมดสามสวิต
อ๋ออย่างงี้นี่เอง
โอ้สามสวิตนี่
วิสแลนด์
โอ้ย
เฮ้ยตัดมาแล้ว
ที่นี่ที่ไหนครับพี่
เออ
อ้าวพอแล้ว
อย่าเดินอย่าเดินลุยน้ำอย่าเดินลุยน้ำ กระโดดกระโดดไปปุ๊บน้ำมันเป็นพิษ
ภาษาข้ามมิติเถื่อนมันภาษาข้ามมิติเถื่อน
บรกูแจงบายบาย
โอ้ชิตกูตกนรกอยู่แล้ว
พี่เฮ้ยแว้นแว้นมาเอามองกูเอามองกู
เฮ้ย
อย่าพูดไปอย่าพูดไปรอกูแจงก่อน
มีมี
รอ
เพิ่งไปไอ
รอลิงชิปซีนก่อน
รอลิงด้วยจะครับพี่พี่
กูรู้สึกแปลกๆว่ะ
อ่า
ตอนตอนนี้กูกูกูจะตายไหมว่าถ้าเกิดกูกดเนี่ย
กันกูว่ามันห้องลมควันว่ะอย่า
โอ้ยเฮียอะไรเนี่ยอ่ะ
นั่นไงกูว่า
ไม่ไม่ไม่ ไม่นะ
ห้องลมควัน
ช่วยด้วยไอ้สวินนั่งโง่เปิดประตูเอาดาบศักดิ์สิทธิ์มา
เพื่อน กูพยายามเปิดอยู่
เปิดไม่ได้เรียบร้อยโดนลมควัน เรียบร้อย
ไม่
เฮ้ยเหี้ยไฟมันจะเผากูนะเป็น
อ่า
มันจะเผากูนะเป็นกูจะกลายเป็นไก่ย่าง
โอ้ยโอ้โหหลบได้
หลบได้หลบได้กันต้องหลบกันต้องหลบจุก
อ่าไอ้ไอ้พวกโง่อ่าฮะเกมจอมา
ไปไปดูไปดูอัศวินโดนเผาดีกว่าไป
ชื่อด้วย
ไหนวะไหนวะ
กำลังโดนย่างอยู่
สวินโดนย่างอยู่อยู่
โอ้ยน่าสงสารจังเลย
ไฟมีกรอดทนไฟได้เลย
ไอ้ไอ้ดูตูด ตูดลิงโคตรทุเรศอ่ะ
เกาะมันทน
ไอ้เหี้ยมันเผาทั้งห้องเลยมันเผาเลยอ่ะ
โอ้เย่ว่ะไม่คอนเทนต์เลย
มันน่าจะเป็นห้องขังคนโง่ไอ้อะ
ไอ้สัตว์
โอ้
ปินออฟบลัด
โอ้ย
มันต้องการเลือดทุกคนต้องเอาเลือดใส่เพื่อให้เต็ม
ตีกันเร็ว
ตีไม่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 
โอ้
ใคร
ยโอ้ยโอ้ยเฮียอะไรเนี่ยอ้าวคุณปืน
เอ้าเหี้ย
เลือดหมดตัวเลยกู
ทำไงอ่ะ
กด E กด
อ๋อ
E กด E ไอ้เอ้ย
เฮ้ยฉันเสียสละเองฉันเสียสละเอง
ลงหลูปนรกอีกแล้ว
โห
อะไรอ่ะ
อะไรมีอะไร
โอ้ย
อะไรอ่ะ
easy มากเดี๋ยว
โอ้ my god
เดี๋ยวโชว์ให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ให้ดูอ้าวไม่ต้องละกูกูอดได้คอนเทนต์เลย
อุ้ยอุ้ยโอ้ยชิบหาย
ไม่แน่มึง
อ่ะ
มา
นบเข้าไปข้างในนะไปถ่ายไปถ่าย footage ไอ้บี้ไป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 
โดนเผาทั้งเป็น
ไม่ทำตายกับไอ้แก่
บอกให้รอ
กูไม่มีกูไม่กูไม่ได้เปิด โอ บี เอส ไม่ได้เปิด โอ บี เอส
เดี๋ยวโดนเผา
อ๋อ
ไอ้เหี้ยโดนโดนเผาอะตาย
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
กลายเป็นไก่ย่างกลายเป็นไก่ย่าง
ไอ้หลานนะ
เลือดเหลืออะไรเหี้ย
มึงตีมึง
จำไว้คน
ฉันเห็นผี
คนคนคนที่ผิวสีจะโดนเป็นคนแรกในหนังสยองขวัญ
กูกูรู้สึกแปลก
เอ้ยไอ้นะยาย
เอ้
กูว่าแล
ย อะไรเนี่ย
้ว
แกกู
อ้าว
เรียบร้อยตา อย่าไปกดซีซัวกูว่าแล้วมันต้องมีระเบิด
แม่งไม่ทันกดเลยแม่งระเบิดอัดหน้ากูเลยกูสงสัยนั่นอะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าไปอย่าไปอยู่ใกล้อย่าไปอยู่ใกล้
เฮ้ยเหี้ยไปแล้วศิลปินกู
อ้าวสภาพ
เฮ้ยอันนี้จิ๊กซอว์ที่หนึ่งนี่ กันเข้าไปดิ
ไหน
เข้าไป ทำไมเดินแบบนั้น ต้องไปสับสวิตช์
มาสวิตช์วะ
นั่นน่ะตรงนั้นตรงนั้นน่ะที่เป็นรูปที่เป็นรูปดาวดาวอ่ะ
ไหนอะ
ๆอ่ะเดี๋ยวให้กลวยเอาไปเอาไปต่อสู้
เอาสับสวิตช์ดิ
เปิด
ว้า
เอาเฮียอัศวินกู
ทำไมกูเป็นคนโดนวะ
เดิน ประตูดีตายเฮีย
Bro man I'm dead man อุ้ยเชี่ยกูไม่คุยกับเขาอ่ะกูไปละ
โซนที่สองแสดงว่าเราต้องหาเลขหนึ่งก่อนปะ
เลขหนึ่งก็คือตรงที่คุณคุณผักเจอเว้ยมาอ่าเดี๋ยวพี่
อืม
แล้วก็โดนโดนบีบอ่ะ
เดี๋ยวพี่กล้าตายไปเอง อ่า easy
โอ้ let's go let's go
เก่งมาก
easy โว้ย
โอ้ easy easy
อ่า ทำอะไรกูไม่ได้
อ่า
อ่า easy
เอ
อ่า
easy
เ
ตาตาคุณมา
เออเย้
อ
เย
easy easy
้
easy
เออ easy เว้ยเออ
เอ
เฮ้ยแล้วแล้วเวลากลับมันกลับไงวะ
easy ทำอะไร ไม่ต้องห่วงกลับได้
ตายอ่ะ
ไอ้
อ่ะเมื่อ
ไอ้ อ้าวอ้า
ไอ้เหี้ยโดนเกลียน
ว
โดนได้
Easy เออ easy ไง
โดนได้แก่เกลียน
เย็นแม่กำลังจะผ่านแล้วไอ้เหี้ย
ไม่คอนเทนต์ คอนเทนต์ คอนเทนต์เขาใช่ไหมคอนเทนต์เนี่ยคอนเทนต์ยอดวิว
เอ อตายเหี้ยเผา
ยอดวิวยอดวิว
เออโอ้ ไม่ทันลุกประตูมาเลย
ปากกลัวอยู่ปากกลัวอยู่
อุ้ยไอ้นี่โดนโดนประตูหนีบตายคนหนึ่งไอ้สัส
ลิง
ไม่
กำลังไป
ลิง
จริง
ลิงกูโดนเผา <laughs> ลิงกูโดนเผา
ต่อไปตาอัศวินไปอักซอเลียสต่อไปตานายแล้ว
ลิงทอดไอ้ที่
แน่นอน
ไปเลยโชว์ให้เขารู้
ลิง
โอ้ยอย่าเผากูเอ้ย
ว่า อุ๊ย
อ่า บอกเลยอัศวินอย่างข้าน่ะปาโกโคตรเก่ง
โอเค
ไม่แพ้ไม่พลาดไปแต่ก้าวเดียว
เออ
อย่าฮะอย่าสร้างคอนเทนต์นะเราจะได้ผ่าน
เออเหี้ยกูกูไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้น
อะไรกูไม่ได้สร้างคอนเทนต์สักหน่อยกูเรื่องความเป็นจริง
ความเป็นจริงความเป็นจริงกูตายเพราะมึงไอ้เหี้ยไปเลยกัน
ไอ้ไอ้นางโง่
สู้ๆ
ชุบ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 เฮ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ยคนไอ้
อย่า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 พอพอพอไปห่างจากประตูห่างจากประตูเข้ากดเลยกันสวย
มาแล้ว
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น you feel you uh this เหรอ ทุกคนดูไหม
ไหนวะ
ไหน
ไอ้ปลาครัวไป
โอ้ว้าว
ห้ามลงน้ำนะ
อ๋อบอกได้ช้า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 มากบอกได้ช้ามาก
ตายแล้วตายตายตาย
<laughs> หุยจุ๊บ เกือบตายเลือดเหลือสิบ
อ้าวอยู่ไหน
ทีนี้ก็ต้องแก้แก้ไขปริศนาอันนี้ใช่ไหมน่าจะง่ายแก้สับใช่ไหม
ทางไหน
อักษรเลียดอักษรเลียด
ชิบหายแล้ว
อยู่คนละมุมคนละมุม
เอาเกิดที่อะไรขึ้นอ่ะ
กูอยู่ไหนกูอยู่ไหนกูอยู่
โอ้ย exit door unlock แล้ว
ไหน
โอ้ชิบหาย
อ้าวเชี่ย
การต้องใส่เลขรหัสข้างบนเห็นรหัสพวกนี้ไหมมันจะมีอันนึงถูกและอันนึงผิด ลองเจ็ดแปดสามดู
อืม หนึ่งเก้าแปด โอ้ shit
อะไรวะ
พวกแกจะตายหรือเปล่า
พี่ปืนจะจีตัวกลางโอ้ยโอ้ shit เอาเอาอะไรสองพันสิบหก
เอาสองพันสิบหกเราดูสองพันสิบหก
สองหนึ่งหก
เฮ้ยดูคนแก่ที่มีคอนเทนต์กว่าเยอะเว้ยฝาก
เบอร์เบอร์ช่วยหน่อย
ให้กูด้วย
ไหนไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ อ๋อมันจะตามเราลงเลยกันข้างบนข้างบนข้างบนหัว
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วอะไรอ่ะมัน
เก้าหนึ่งสามดูเก้าหนึ่งสาม
เก้า หนึ่งสาม เฮีย
ลาก่อนลาก่อน
จิบายแล้วพี่ปืนลาก่อน
ยินดีที่รู้จักกัน
ก่อนพี่ปืนรอก่อนกันเถอะ
พี่รักน้องนะพี่รักน้องนะลาก่อนกันลาก่อน ไอ้เหี้ยมึงจะบอกกูทำไม
ไม่นะคุณเจ
ไอ้สัตว์
โอเค
อู้เรียบร้อยเราเหลือรอรอทุกคน
เอา เอาไอ้แก่โดนอะไรอ่ะ
ไฟฟ้าดูด
ไอ้แก่
อ๋ออ๋อ
อุ้ย
อ๋อค้างค้างอ่ะเกิด
ไอ้กูตกใจกูตกใจผักไอ้ผักมึงเลยกูไม่น่ากู
เฮ้ย หรือนี่ว่า
อุ้ย เอ็นอาการเลือดเหลือสิบ
เออแหลมมั่วไอ้สัตว์
โอ้ shit
เฮ้ยทางกลับเดิม
อ้าวนี่กูติดลิงไอ้เหี้ยตูดลิฟลิฟตูดกู
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยที่เดิม
เหตุ
ไปไปเร็ว
เย้ มีคนมอง
ไอ้เหี้ย
ไป
แล้วทำไมเหลือแค่ทหารคนเดียว
เออดิ อย่าบอกว่าอะไรจะตามมา
โอ้โหโอ้โหไม่เอานะไม่เอานะ
อย่า
ไม่เอาไม่เอารอกูด้วย
ไม่เอาตัวนี้จะไปถึงแสงสว่าง Made in
เฮ้
เอ้ย
Heaven เออ
Nobody can did you P
Bring your
bling you
S เดี๋ยวแบะอ่านไม่ออก
bring your peace except yourself
bling you peace
แปลว่าอะไรอ่ะ The end
เอ้า
อ้าว
จบแล้ว
จบ เย
เย้
ไม่มีใครดึง
เย้
เย้
ออกมาได้
เย
เย้
จบ้สักดี
สรุป คือ
Bad ending นี่หว่า
สรุปคืออะไรเรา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 ก็ไม่ได้เราก็ตายอยู่ที่นั่นแล้วเราก็กลายเป็นวิญญาณสิงสถิตอยู่ที่นี่ พี่คิดพี่คิดว่าน่าจะเป็นอีก ending หนึ่งหรืออะไรประมาณ
เฮ้ย ดิก
ดิก
โอ้ยดิกดิก I love ดิกลิง love ดิก
แม่งน่ากลัวใช่ไหมนั้น
เดี๋ยวแล้วหายไปไหนคนนึงเนี่ยเฮ้ยมานี่ดิเฮ้ยเอาไตมาขาย
เอาเป็นว่า Good day say goodbye ครับผม
เอาไตมาขาย
บ๊ายบาย
เอาไตมาขายเอาไตมาขาย
อย่าลืมกันครับทุกคนนะครับยกเว้น KirariYuki